สวัสดีค่ะ เอ้า รู้เหรอว่าเป็นตุ๊กกี้ ใครเข้ามาแล้ว เพราะว่าเรียนรวมสองห้องนะคะ รายงานตัวเลยค่ะ ซาฟูรา สาและมสามทับหนึ่ง ฟาดิลา สามอ มสามทับสอง เรียกพลังก่อน เรียกพลังก่อน วันนี้สองสองห้องไง ฟาดีลาคืนนี้สามทับสองสวัสดีจ้า ฟาสุลาสาและสามทับสองสวัสดีจ้า อ่ะ เต้นรอเต้นรอ สวัสดีค่ะ โซเฟียสามแม่สามทับสองสวัสดีจ้า ครูมาเช้าไปเหรอลูกที่ลูกไม่มา ภาษาอังกฤษได้ไหมคะ ได้ค่ะ สักประโยคไหม สักประโยคนะ กล้วย banana อะไรอีกนะ <laughs> เล่นมากล้วย banana สีเหลือง yellow มีด อีโต้ จบ อ่ะ พร้อมไหมคะ สีเหลือง yellow yellow โอเค yellow มะม่วง mango mango อีกค่ะ ไม่รอให้ชง <laughs> กลัวไม่ชงอ่ะ กลัวเล่นคนเดียว กลัวเล่นคนเดียว <laughs> โอ้โห มุกก็รกนะลูกนะ เสียบตรงไหนล่ะลูกอ่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ พร้อมนะคะวันนี้ พร้อมนะคะ สองห้องรวมกัน คนหลังน่ารัก คนหลังน่ารัก จะใช่ไหม <laughs> จะใช่ไหม จะใช่ไหม เป็นคนตลกนะเรามุกเยอะเชียว <laughs> ได้ อันนี้ได้อันนี้ได้ เด็กชายอิลามานจิรติสามทับหนึ่งสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครู แอน ในแบบฉบับครูเพ็ญศรีนะคะ แต่ต้องพูดไทยคำอังกฤษคำหรือเปล่า ครูเพ็ญศรีนะคะวันนี้ก่อนอื่นเลยนะจ๊ะหนูไปเอาใบงานมาเลยค่ะ เราจะไม่สอนกันกว้างขวางแล้วนะคะเราจะสอนกันแคบๆเพราะว่าสอนไปหนูก็ทำใบงานมา ปวดหมองมากเลยเพราะว่าตรวจไป ไม่ได้สักข้อปวดหมอง ครูเลยจะเฉลยไปเลยครูจะได้ตรวจแบบง่ายๆหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเต็มสิบจบ ส่งผอ.สรุปส่งผอ.จบเตรียมตัวเลยนะคะคนที่เข้าเรียนกับแม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะมูฮัมหมัดอัฟฟิสามแม่สามทับสองจ้า ซื้อลูกอมครูเพ็ญศรีมา มาทำอะไร มาแจก ใครตอบคำถามได้รวมเยอะที่สุดคนละหนึ่งซอง ขอชิมก่อนนะ รสชาติมันเป็นยังไงนะ ขอชิมนะ ก่อนที่เราจะกินอะไรเนาะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นิดนึง เอ่อ ซองนี้ครูเพ็ญศรีทำหน้า โอเค พร้อมนะจ๊ะ ลูกอมครูเพ็ญศรีเตรียมตัวรับนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคน นัจจะมีอาแซสวัสดีค่ะสามทับหนึ่งค่ะ อืม อืมเขาบอกว่า เผ็ดสปุสปาร์อืมกินเข้าไปนะคะ เหมือนกับ สุกัส รสชาติเหมือนฝรั่งสุกอะลูก <laughs> รสชาติเหมือนฝรั่งสุกแต่มันมีรสเผ็ดอืม อืม อืม รสชาติเหมือนฝรั่งสุก <laughs> มีรสชาติเผ็ด อืม ซองนี้สีส้มนะจ๊ะ ใครตอบคะแนนได้เยอะ อยากกินสีอะไรบอกได้นะคะ อืม ต่อไป ซองสีเขียว ครูเพ็ญศรีบอกว่า เปรี้ยวสปูสปีส อืมเรามาชิมกัน <laughs> ขั้นตอนที่หนึ่งทำตาเหล่ค่ะ ขั้นตอนที่สอง อ้าปากทำตัวโอค่ะ เหมือนไหมคะ <laughs> ซองที่สองนะคะ สีส้มบอกว่าเปรี้ยวเอ้ยเผ็ด สีเขียวบอก สีเขียวบอกว่าเปรี้ยว เรามาชิม สีเขียวกัน อืมสีเขียวทำหน้าแบบ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกัน <laughs> อ๋ออ๋อคุณเป็นสีบอกว่า แกะดีๆนะจ๊ะ ในซองมีอะไรให้อ่านด้วยแหละเธอ <coughs> สติขอร้อง Please have สติขอร้อง มีสติ เดี๋ยวเราจะเรียนกันแล้วมีสติขอร้องนะคะทุกคน สีเขียวนะคะยังเคี้ยวไม่หมดเลยสีส้ม ต่อไปสีเขียวเขาบอกว่าเปรี้ยว เอาสีส้มไปแอบไว้ใต้ลิ้น อืม แล้วเราก็กินสีเขียวไปใหม่ เอาสีส้มไปแอบไว้ใต้ลิ้นนะคะ สีเขียวนะคะ เขาบอกว่าเปรี้ยว เรามาดูกัน อืม เหมือนอะไรอ่ะ อืม มันเป็นเหมือนสุกัส ในซอง เขียนดีๆนะจ๊ะ รักชีวิต อย่าคิดสู้นาย บอกแม่เปล่า <laughs> รักชีวิตอย่าคิดสู้นายนะจ๊ะ นายถูกเสมอจ้ะ สวัสดีค่ะผอ. <laughs> กินสีเขียวแล้ว รสชาติจะเหมือน เหมือนอะไรอ่ะ <laughs> อย่าแท็ก รสชาติเหมือน กีวีเหรอ เหมือนเปรี้ยวๆผ่านแล้วกัน อยากกินสีอะไรตอบคำถามไม่ได้เยอะนะ คนละหนึ่งซองนะจ๊ะ แต่งหน้าแรกคือ แต่งหน้าแบบเอฟเฟกต์ แต่งหน้าแบบเอฟเฟกต์นะคะ โผล่อยู่ข้างหลังนู่นลูก การแต่งหน้าแบบเอฟเฟกต์นะคะ ลักษณะการแต่งหน้านะคะ ก็จะต้องใช้เทคนิคพิเศษ แต่งหน้าแล้วช่างแต่งหน้าจะต้องเป็นคนที่มีฝีมือสูงนะคะ แล้วก็มีความละเอียดอ่อนในการแต่งหน้าสำหรับการแต่งหน้านี้นะจ๊ะ โอกาสที่นำไปใช้ในการแสดงของการแต่งหน้าแบบเอฟเฟกต์นะคะ เราจะใช้ในการแสดงที่มีเนื้อหาสยองขวัญ และ อำพรางคดีค่ะ ต่อไป การแต่งหน้าแบบแฟนซี การแต่งหน้าแบบแฟนซีนะคะ เป็นการแต่งหน้าที่เน้นความโดดเด่นค่ะ ความสะดุดตานะคะ แล้วก็จะเลือกใช้สีที่หลากหลายนะคะ จะเน้นสีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีชมพู สีฟ้า หรือว่าเป็นสีรุ้งก็ได้นะคะทุกคน ลักษณะโอกาสที่นำไปใช้นะคะ เราก็จะใช้ประกอบเกี่ยวกับการแสดง ที่เป็นการเพ้อฝัน จินตนาการนะคะ ลักษณะการแต่งหน้าแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปลักษณะการแต่งหน้าของละครรำนะคะ เป็นการแต่งหน้าที่จะเน้นความเด่นชัดบนใบหน้าโดยจะเน้นสีดำและสีแดงค่ะ โอกาสที่นำไปใช้เราก็จะนำไปประกอบการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมือง ระบำรำฟ้อนโขน ละคร สุดท้าย การแต่งหน้าแบบใสๆวัยรุ่นชอบ แต่งหน้าแบบทั่วไปนะคะ เราจะเลือกใช้สีโทนธรรมชาติ น้ำตาลส้มชมพูนะคะ แล้วโอกาสที่นำไปใช้ก็จะนำมาแต่งหน้าตัวละครที่เป็นวัยรุ่นนะคะ จะนำไปแสดงบทละครโทรทัศน์เท่านั้นนะคะ